สวัสดีครับมาพบกับผมครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานนะครับวันนี้โค้ชเตี้ยจะมาวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลยูโรนะครับ รอบแบ่งกลุ่มกลุ่มอีนัดที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทีมกระทิงดุนะครับทีมชาติสเปนนะครับเจอกับทีมโปแลนด์นะครับโอ้โห แมตช์ที่แล้วครับถือว่าทีมสเปนครับทำผลงานได้น่าผิดหวังมากนะครับ เสมอสวีเดนศูนย์ประตูต่อศูนย์ทีมชาติโปแลนด์แพ้สโลวาเกียหนึ่งประตูต่อสอง คู่นี้จะเป็นยังไงเพราะว่าคู่นี้ครับจะทำการเตะในเวลาตีสองของค่ำคืนของบ้านเรานะครับ คู่นี้ครับถือว่าสเปนครับจะเป็นเจ้าบ้านนะครับเตะที่สนามของเซบีย่านะครับสนามโอลิมปิโกเดเซบีย่านะครับที่ เมืองเซบีย่าประเทศสเปนนะครับ คู่นี้ครับพบกันในล่าสุดย้อนไปที่ปี สองพันสิบ นะครับทีมชาติสเปนสามารถเอาทีมชาติชนะ โปแลนด์หกประตูต่อศูนย์นะครับโอ้โหถือว่าเป็นฟอร์มที่เก่งพอสมควรนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของทีมชาติสเปนนะครับทีมชาติสเปนครับถือว่า แมตช์ล่าสุดครับที่เรารู้ๆกันนะครับเสมอกับทีมชาติสวีเดนศูนย์ประตูต่อศูนย์ถึงแม้ว่าสเปนครับ ตอนนั้นนะครับถือว่าบุกหนัก บุกมากครองบอลได้มากพาสบอลได้มากแต่โอกาสยิงน้อยนะครับโอ้โหถือว่าเป็นการเสียหายมากสำหรับสเปนนะครับเพราะว่าสวีเดนมาแบบรับลึกแล้วก็ เล่นแบบเกม pressing สวนกลับโต้เร็วนะครับโอ้โหสเปนทำอะไรสวีเดนไม่ได้เสมอกันศูนย์ศูนย์ ส่วนทีมชาติสโลวาเกียนะครับ เออขออภัยครับขอทีมชาติโปแลนด์นะครับแพ้ทีมชาติสโลวาเกียหนึ่งประตูต่อสองโอ้โหถือว่าเสียหายมากสำหรับทีมชาติโปแลนด์นะครับ ซึ่งตอนนี้ถือว่า ทั้งสองทีมเนี่ยต้องการชัยชนะเป็นอย่างมากทีมชาติสเปนก็ต้องการชัยชนะทีมชาติโปแลนด์แพ้ ถือว่ายากพอสมควรครับแล้วแมตช์สุดท้ายโปแลนด์ต้องไปเจอกับทีมชาติสวีเดนนะครับแล้วก็ ทีมชาติ สเปนก็ต้องไปเจอทีมชาติสโลวาเกียแมตช์สุดท้ายน่าจะเก็บใช้ได้ครับสำหรับทีมชาติสเปนนะครับ ของกุนซือหลุยส์เอลิเก้ครับทีมชาติสเปนครับยังไม่สามารถใช้งานของเซร์จิโอ บุสเกตที่ติดโควิดนะครับส่วนนักเตะคนอื่นๆ น่าจะมีการเขาเรียกว่ากลับมาเล่นอีกทีนะครับพวกอย่างดิเอโกโยเรนเต้ ก็เพิ่งหายจากอาการโควิดมาหมาดๆแล้วนะครับเราถือว่าน่าจะมีโอกาสลุ้นลงสนามและออกสตาร์ท ส่วนนักเตะคนอื่นๆนะครับผมคิดว่าสเปนน่าจะมาด้วยระบบ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นอูไนซิมงนะครับโอ้โหตอนนี้ ดี เค อาร์ ถือว่าฟอร์ม drop พอสมควรนะครับ สามกองหลังคือมาร์กอสยอเรนเต้นะครับคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นเอริกลาปอนเต้นะครับแล้วก็ปาอูตอเลสนะครับกัปตันทีมคือจอร์จี้อัลบ้าแบ็กซ้ายนะครับส่วน สามประสานข้างในเป็นดิเอโกอาคันทาร่าโรดี้นะครับแล้วก็โกเก้นะครับส่วนสามประสานในแดนบนคือเฟนเฟรันตอเรสนะครับ เครานโมเรโนแล้วก็ดานี่ โอโมนะครับถือว่าน่าจะเป็นการ drop โมราต้าลงไปนะครับเพราะโมราต้าแมตช์ที่แล้วมีโอกาสแต่ทำไม่ได้นะครับ ส่วนทีมชาติโปแลนด์นะครับถือว่า เสียหายและทีมค่อนข้างพิการ มากพอสมควรครับต้องเสียอย่างพวก เกเกอร์คิสโซเวียตนะครับ นักเตะแดนกลางตัวหลักที่ไล่ที่เขาถือว่าโดนไล่ออกแมตช์ที่เจอสโลวาเกียนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับนักเตะคนอื่นน่าจะลงสู่สนามนะครับส่วนโปแลนด์น่าจะ ถือว่า นักเตะที่สำคัญก็คือผู้รักษาประตูอย่าง เชสนี่นะครับจากยูเวนตุสแล้วก็คู่ศูนย์หน้าคือโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้กับคามิล ยอสเวียกนะครับที่จะลงสู่สนามครับแล้วก็นักเตะอย่างคนอื่นๆน่าจะคือมาเซสไลบุสนะครับคาโล ลิเนนตี้นะครับน่าจะลงสู่สนามของทีมชาติโปแลนด์โอ้โห ตอนนี้โปแลนด์ถือว่า เป็นทีมที่เล่นได้ดีนะครับแล้วก็โปแลนด์เนี่ยมาตรฐานนะก็ถือว่าทรงตัวพอสมควรแต่การที่มาเจอทีมชาติสเปนเนี่ยถือว่า เป็นงานหนักนะครับแล้วก็โปแลนด์จะพลาดไม่ได้อีกแล้ว ถ้าพลาดแมตช์สุดท้ายโปแลนด์ก็ต้องไปตัดกับทีมชาติ สวีเดนทีมไวกิ้งนะครับ ตอนนี้ทั้งคู่ต้องการต่างชัยชนะเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ จะทำให้หลุดมือได้แต่ข้อแต่ตัวเนี้ย สเปนก็ถือว่าเล่นในบ้านของตัวเองที่เมืองเซบีย่านะครับ แล้วก็ตอนนี้ขุน ขุนพลของโปแลนด์เนี่ยถือว่าอาการหนักพอสมควรแล้วก็นักเตะทั้งของโปแลนด์ถือว่า ที่ที่ผมบอกครับติดโทษแบนบาดเจ็บถือว่าทีมมาค่อนข้างพิการในในแดนกลางเพราะว่าหัวใจของฟุตบอลเนี่ย ทุกอย่างอยู่ที่แดนกลางนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ แมตช์ที่สเปนนะครับเจอกับ สวีเดนก็ครองเกมได้ตั้ง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่สามารถยิงได้นะครับก็ถือว่าแล้วก็อย่างนึงคือยิงนกตกปลาเป็นจำนวนมากนะครับ ตอนนี้คือถึงแม้ว่าเลวันดอฟสกี้นะครับจะเป็นตัวเขาบังแต่ถ้า จับเลวันดอฟสกี้ได้ตัวหนึ่งหนึ่งคนนะครับคนอื่นก็ไม่สามารถที่จะบัญชาเกมได้นะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับถือว่าสเปนน่าจะเป็นการบุกทีมชาติโปแลนด์แบบมันแบบเขาเรียกว่า one way นะครับบุกซ้ายขวาหน้าหลังโจมตีทั้งลูกรับกลางอากาศเนี่ย ผมคิดว่าสเปนน่ะมาแล้วทีมกระทิงดุตัวนี้อาจจะไม่เปรี้ยงป้างเหมือนกับพวก แชมป์ยูโร สองพันแปด พวกอย่างเฟอร์โดตอเรส ซาบี้เฮอร์นันเดส ดาวิดบียา อินเนสตาอะไรพวกนี้ผมคิดว่าตอนนี้สเปนมาแล้ว ทีมชาติสเปนน่าจะกระทิงดุตัวนี้น่าจะทุบเอาชนะทีมชาติโปแลนด์สองประตูต่อศูนย์โคตรเตี้ยฟันธงนะครับ เล่นอยู่อยู่สเปนไม่มีเจ๊งมีแต่เจ๊ยกับได้นะครับในท้ายที่สุดนะครับช่องเรามีสามช่องทางคือมี Facebook มี YouTube มี Blockdit นะครับ The Mustard Seed Fc นะครับอย่าลืมครับช่วยกันครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้เยอะเพื่อให้ช่องเราพัฒนาคอนเทนต์ที่ต่อไปและอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดี